สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็สบายๆนะครับผมลมเย็นดีครับก็ยังเหมือนเดิมครับผมอากาศก็ยังขมุกขมัวครับ ครึ้มๆแต่ ฝนไม่ตกกันเลยครับผม ค่อนข้างจะแย่แล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูต้นกระท่อมครับผม กระท่อมเราก็เริ่มงามใบเริ่มเยอะแล้วครับผม ที่ผมปลูกกระท่อมเนี่ยเมื่อก่อนนะช่วงก่อนเนี่ยก็คือว่ากระแสมันค่อนข้างจะดังมากแต่จริงๆบ้านเราก็มีอยู่แล้วครับแต่มันไม่เยอะผมก็เลยปลูกสัก 300-400 ต้นครับผมปัจจุบันราคาไม่ดีครับ แต่ว่าก็พอเก็บขายแถวแถวบ้านมั่งกินเองบ้างครับผม ตอนนี้ก็เหลือดูแลอยู่ประมาณที่ดูแลจริงๆก็ประมาณสัก100 ต้นได้ครับที่เหลือก็ปล่อยๆไปครับตามธรรมชาติเลยเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า กระท่อมผมเป็นยังไงบ้างไปดูครับใบมันค่อนข้างจะเยอะครับแล้วก็ผมไม่ค่อยได้แต่งใบด้วยครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ไปดูกันเลยครับผม นี่ก็เป็นต้นแรกเลยครับผม เป็นต้นแถวแรกเลยครับที่เราปลูกไว้ครับต้นนี้ก็ประมาณสัก2 ปีได้แล้วครับ ก็เก็บสามารถเก็บกินได้แล้วครับใบเยอะอยู่ครับผม ใบเยอะอยู่ผมก็เก็บกินไปเยอะแล้วครับเก็บกินบ้างเก็บต้มบ้างครับเก็บขายบ้างครับนิดหน่อยแล้วก็มาแต่งบ้างครับใบไหนที่มันแก่ๆเราก็อาจจะเด็ดออกครับอย่างเช่นนี่ผมให้ดูครับเนี่ยใบเหลืองๆแบบนี้ครับผม อันนี้มันแก่เกินไปละอันนี้เราก็จะเด็ดออกครับ ใช้ไม่ได้ครับ ครับผม ใบกระท่อมใช้ได้เกือบทุกใบนะครับเวลาเราเหลือไว้เราจะเหลือแค่เนี่ยครับสองใบบนกับยอดครับผม ก็ประมาณ4ใบบนนะครับแบบเนี้ย เราจะเหลือเขาไว้ตรงนี้เราจะเก็บหมดเลยครับผมเก็บไปถึงตรงนี้ครับ ส่วนใบเหลืองๆแบบเนี้ย ครับที่เขาเหลืองเราก็จะเด็ดทิ้ง เนี่ยครับแบบนี้เราเด็ดทิ้ง ใบเหลืองในลักษณะแบบนี้เราจะไม่เอาแล้วครับ อันเนี้ยใบเหลืองแบบนี้จะไม่เอาแล้วเราจะทิ้งไปแต่ เราก็สามารถพาไปต้มได้นะครับจริงๆก็ยังต้มได้อยู่ครับผม ครับ เราไปดูต้นอื่นกันครับ กระท่อมที่ผมปลูกเนี่ย ผม เพาะเมล็ดทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าที่เรา ชำกิ่งมาปลูกครับผมเราเพาะเมล็ดรากเขาจะลงเขาจะมีรากแก้วลงดินได้ดีกว่าครับผม ส่วนอันที่เขาบอกว่ามันจะกลายพันธุ์หรืออะไรพวกเนี้ยผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ วิชาการอะไรก็ผมก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ครับผม แต่เท่าที่กินแล้วก็อร่อยทุกต้นครับแต่ละต้นก็ น่าจะมีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เขาขายเขาจะไปวัดค่า อะไรของในสารกระท่อมสักอย่างนี่แหละครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกันละเขาจะไปวัดค่าว่ามันได้ค่ามาตรฐานของเขาไหมอะไรไหมครับผม แต่ของเราบ้านๆครับเราก็เก็บกินเก็บใช้กันทุกใบครับผมใบไหนที่แก่เกินเราก็ เด็ดเขาออกครับ เนี่ยครับผม ต้นนี้นี่จะเป็นต้นที่ผมชอบมากเลยครับนี่แบบนี้แล้วก็เด็ดเขาออกเลย ครับ เนี่ยใบแบบนี้ครับใบลองกิ่ง เด็ดเขาออกไปเลย ครับ นี่เด็ดเขาออกไปครับ ต้นนี้ค่อนข้างจะอร่อยครับผม จะออกมันๆแล้วก็ขมสะใจครับ แล้วพอกินไปปลายๆเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆนิดๆครับก็อร่อยดีครับผม เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับอันนี้ก็มาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาทางด้านอีกแถวหนึ่งครับผม ครับ สวยครับ นี่ก็ต้นของเขา ความสมบูรณ์ของต้นของเขามันไม่เท่ากันครับผม เมื่อก่อนนี่ผมก็สั่งปุ๋ยมาใส่เขาค่อนข้างจะเยอะเลยครับเป็นปุ๋ยคอกครับผมค่อนข้างจะแพงมากด้วยเป็นปุ๋ยคอกอัดเม็ดนะครับผม เป็นปุ๋ยขี้วัวครับผมอัดเม็ดมาก็กระสอบหนึ่งหลายบาทอยู่ครับผม เก็บกินได้ทุกต้นครับส่วนใหญ่ผมจะเก็บกินทุกต้นแหละ ต้นนี้ก็จะเป็น กลายออกมาเป็นหางกั้งครับผมลักษณะของเขาจะเป็น หางกั้งแบบนี้ครับ ตรงนี้ก็มีเนี่ยครับเราดูแลแค่นี้ครับส่วนที่ปลูกเข้าไปข้างในอะไรนุกก็ <laughs> เราก็ปล่อยเลยครับตายบ้างอะไรบ้างครับผมไม่ค่อยได้สนใจครับเอาเท่าที่ดูแลได้ครับผม นี่ครับมาต้นนี้ก็ต้นเล็กหน่อยต้นนี้เรายังไม่ได้เก็บกินครับ เพราะใบเขาเล็กมากครับเราก็ปล่อยเขาไปก่อน ต้นอื่นเราก็มาแต่งบ้างอะไรบ้างครับผม แต่งให้เขาโล่งๆครับใบเยอะดีแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคนที่ชอบต้มน้ำกระท่อมนะ ผมว่าค่อนข้างจะชอบนะเพราะว่าใบบ้านผมมันค่อนข้างจะเยอะครับผมนี่แบบนี้เราก็เด็ดออกเขาเลย ช่วยครับเอาออกไปครับนี่แบบนี้ เอาออกไปซะครับผม บรรยากาศก็ดีครับผมช่วงนี้ ลมดีด้วยครับอากาศไม่ร้อนเสียดายอย่างเดียวครับฝนไม่ตกครับผม แต่ยังดีเรายังพอมีน้ำครับยังพอมีน้ำลดเขาได้อยู่ครับผม โอเคต้นนี้ก็เราช่วยเขาเด็ดออกหน่อย อันนี้ ผมปลูกตามธรรมชาตินะครับผม ไม่ได้ฉีดยาเขาเลยสักต้นเดียวครับจะมีหนอนบ้างอะไรบ้างก็ ปล่อยเข้าไปครับเพราะใบกระท่อมมันเยอะครับผมมันออกทุกวันอยู่แล้วครับผมหนอนกินไม่หมดนะครับผมบอกได้เลยครับผม ปกติช่วงที่แล้วหนอนเคยกินหมดต้นแล้วนี่เขาก็กลับมางามเหมือนเดิมครับ โอเค มาดูกันครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นอีกต้นหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะ ชอบมากเลยครับต้นนี้กินอร่อยครับผม ตอนนี้ก็2 ปีแล้วครับ ปลูกมา2 ปีแล้ว โอเคครับ คุณประโยชน์ของกระท่อมมีเยอะนะครับผมหลายๆท่านหลายๆอาจารย์เขาก็พูดไว้แล้วหลักๆก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับ สามารถลด ความดันได้ครับ ลดความดัน ที่หลักๆนะที่เห็นอยู่ครับที่ว่ามีผลวิจัยก็ ลดความดันลดน้ำตาลในเลือดได้ครับผม ส่วน อันที่กินแล้วไม่มีผลวิจัยเนี่ยก็คือว่า คนตามแถวเนี่ยเขาพาไปเคี้ยวแล้วเขาบอกว่า เฮ้ย มันดีนะ พี่กินพี่รู้สึกว่าไขมันหน้าท้องอ่ะมันลดไปด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะอุปทานหรือเปล่า แต่ที่เขาบอกมาก็ประมาณนี้ครับผม โอเค บวกกับลมกำลังดีครับ ครับผมนี่ก็เป็น อีกหนึ่ง วิถีของชาวสวนนะครับเวลาผมว่างเว้นจาก การตัดยางครับหรือว่าการกรีดยางนั่นเองก็จะหาเวลาลงมาดูของที่เราปลูกไว้ในสวนนะครับผมอย่างเช่นนี่นะครับที่ผมพาไปดูครับผมก็ต้นกระท่อมครับพอเรามีเวลาเราก็จะลงมาดูลงมาแต่งเขาครับผม แล้วก็ถ้าว่างกว่านี้เราก็จะไป ดูพวกหญ้าพวกอะไรครับถ้ามีเวลาเราก็จะลงไปตัดหญ้าด้วยอะไรด้วยครับผม ประมาณนี้ครับผม ก็ชาวสวนครับมีอะไรไม่มากก็อย่างที่บอกเลยครับ ชีวิตมันก็จะวนเวียนอยู่แต่ในสวนนี่แหละครับผม ก็เดินไปเดินมาดูของที่ปลูกในสวนครับประมาณนี้ครับผม วันนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ครับ ส่วนเที่ยวหน้าครับผมเดี๋ยวติดตามกันดูครับว่า ผมจะพาทุกท่าน ไปชมอะไรอีก วันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับทุกท่าน